ครับลงพื้นที่มาอีกครั้งหนึ่งครับหนองจอกคลอง14ครับ ที่ดินแปลงนี้มีเสน่ห์มากครับ ท่านที่มองหาที่ดินลักษณะที่ดินติดถนนกว้างๆนะครับ และมีคลองเลียบนะครับ เป็นที่ทำนานะครับคลองเลียบติดถนนหลักนะครับ คลอง 14 ครับหนองจอกครับ ที่ดินหน้าติดถนนประมาณ100กว่าเมตรครับ5ไร่กว่าครับไม่แพงครับแปลงนี้ แวดล้อมเพื่อนบ้านโกดังโรงงานบ้านหรู ถนนกว้างเสาไฟ น้ำคลองแบบนี้ครับ ท่านที่มองหาที่ดินติดคลองติดถนนหลักกว้างๆแบบนี้เผื่อจะทำสวนเกษตรอยู่อาศัยสวนเกษตรคาเฟ่นะฮะซื้อเก็บปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ นะฮะใกล้ๆเมืองนะครับหนองจอกนะครับ มีเสน่ห์มากเลยครับที่ดินแปลงนี้ครับ ไม่ผิดหวังครับ ผมลงมา ดูประมาณ5ครั้งแล้วแปลงนี้ครับ สนใจโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ